ชาวราศีเมถุนค่ะ ในครึ่งปี 2567 จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างมาฟังกันค่ะสำหรับปีนี้นะต้องบอกว่าเป็นปีที่สายลุยไม่คุยนานนะคะ เป็นปีอัศวินนักรบนะคะ ลุยเต็มที่เต็มกำลังนะคะ เหนื่อยหน่อยค่ะนะคะ เปิดไพ่มาใบแรกก็บอกเลยว่าลุยสู้ไม่อยู่กับที่โปรเจกต์เยอะ แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นปีที่เรามีโฟกัสเป้าหมายแบบจะทำอะไรต้องทำให้ได้นะคะ มุ่งมั่นตั้งใจจริงจังอย่างชัดเจนนะคะ และถามว่าดีไหมดีมากนะคะ ปีนี้ค่ะมีเกณฑ์ที่จะมีรายได้เข้ามาหลายทิศทางเลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับงานบริการอาหารการกิน รวมไปถึงบางคนมีเกณฑ์จะขยายแฟรนไชส์นะคะ คนที่ทำเบเกอรี่ ขนมนมเนยอย่างเงี้ยนะคะ มันจะสามารถต่อยอดได้ถึงการขยายกิจการแบบรุ่งเรืองเฟื่องฟูบางคนนะคะ ในปีนี้ชาวราศีเมถุนนะอาจจะมีการขยายกิจการไกลไปถึงต่างแดนต่างประเทศด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ที่แบบ มันเขาเรียกว่ามันเป็นการเติบโตอย่างก้าวกระโดด การงานเข้ามาใหม่ โอกาสเข้ามายังไง เงินทองมาด้านใหม่ๆอยู่เสมอ ก็เป็นไปได้ การขยายกิจการ การขยายแฟรนไชส์นะคะ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องอะไรบ้าง อย่างที่บอกไปอาหารการกินบริการต่างๆนะคะ คุณถนัดอะไร ให้ทำสิ่งตัวนั้นจะสร้างเงินให้คุณได้มหาศาลนะคะ ลูกค้าเก่ากลับมาด้วย แล้วคนที่ยิ่งพบเจอคนเยอะยิ่งดีนะคะ ต้องเอาหน้าไปเจอ ไม่ใช่แค่โทรคุยกัน ไลน์คุยกันนะคะ มันต้องเอาตัวไปเจอไปลงพื้นที่ อันนี้ดีมากนะคะ ใครเห็นคุณก็อยากจะติดต่อเจรจาค้าขายด้วยนะคะ ไพ่สวยมากๆเลย ส่วนในเรื่องของสุขภาพค่ะ ชาวราศีเมถุน ระวังปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวกับระบบไขมัน หลอดเลือด ความดันนะคะ เพราะฉะนั้นค่อนข้างเครียด มีความเครียดกดดันอยู่ ออกกำลังกายนะคะ แม้จะเดินทางเยอะ แต่ว่าอย่าลืมดูแลตัวเองในการออกกำลังกายนะคะ มันจะมีปัญหาระบบหลอดเลือดกับความตึงเครียดความดันหน่อยนะคะ ต่อมาในเรื่องของความรักนะคะ โอ้โห ถ้าโสดเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ดีเข้ามาตั้งแต่ต้นปีนี้เลย นะคะ รวมไปถึงใครที่กำลังคุยอยู่ มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์นะ ส่วนคนที่มีแฟนแล้วเป็นไปได้ปีนี้มันมีเกณฑ์ที่จะแต่งงานได้นะคะ มีเกณฑ์ที่ถ้าจะไม่ได้แต่งงานเขาก็เรียกว่าอาจจะแบบมั่นกันสมากันอย่างเงี้ยนะ มีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีในเรื่องของความรักนะคะ ก็ถือว่าทั้ง Lucky in Game Lucky in Love เลยนะ ชาวราศีเมถุน แต่ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีเมถุนนะคะ เป็นอีกหนึ่งปีที่เหน็ดเหนื่อยแต่คุ้มเหนื่อยแน่นอนค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ